ทบทวนคณิตพิชิตข้อสอบ การเปรียบเทียบเศษส่วนด้วยวิธีการคูณไขว้ Idea Teach Thinking by เอกกี้ คำชี้แจง หนึ่ง แบบฝึกมีอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อ สอง ใช้เป็นแบบฝึกการเปรียบเทียบเศษส่วนด้วยวิธีการคูณไขว้ สาม ร่วมแสดงความคิดเห็นติชมใต้คลิปเพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาต่อไป ข้อที่หนึ่งจงเปรียบเทียบเศษส่วน เศษห้าส่วนเจ็ดกับเศษเจ็ดส่วนสิบ วิธีคูณไขว้ สิบคูณห้า เจ็ดคูณเจ็ด สิบคูณห้าเท่ากับห้าสิบ เจ็ดคูณเจ็ดเท่ากับสี่สิบเก้า ห้าสิบมากกว่าสี่สิบเก้า ดังนั้น เศษห้าส่วนเจ็ดมากกว่า เศษเจ็ดส่วนสิบ ตอบ เศษห้าส่วนเจ็ดมากกว่า เศษเจ็ดส่วนสิบ ข้อที่สองจงเปรียบเทียบเศษส่วน เศษสามส่วนสี่กับเศษเก้าส่วนสิบสอง วิธีคูณไขว้ สิบสองคูณสาม สี่คูณเก้า สิบสองคูณสามเท่ากับสามสิบหก สี่คูณเก้าเท่ากับสามสิบหก สามสิบหกเท่ากับสามสิบหก ดังนั้น เศษสามส่วนสี่เท่ากับเศษเก้าส่วนสิบสอง ตอบ เศษสามส่วนสี่เท่ากับเศษเก้าส่วนสิบสอง ข้อที่สามจงเปรียบเทียบเศษส่วน เศษแปดส่วนห้ากับเศษสิบเอ็ดส่วนหก วิธีคูณไขว้ หกคูณแปด ห้าคูณสิบเอ็ด หกคูณแปดเท่ากับสี่สิบแปด ห้าคูณสิบเอ็ดเท่ากับห้าสิบห้า สี่สิบแปดน้อยกว่าห้าสิบห้า ดังนั้น เศษแปดส่วนห้าน้อยกว่า เศษสิบเอ็ดส่วนหก ตอบ เศษแปดส่วนห้าน้อยกว่า เศษสิบเอ็ดส่วนหก ข้อที่สี่จงเปรียบเทียบเศษส่วน เศษเก้าส่วนเจ็ดกับจำนวนหนึ่งเศษสามส่วนแปดวิธีคูณไขว้ จำนวนหนึ่งเศษสามส่วนแปดเท่ากับในวงเล็บแปดคูณหนึ่งบวกสามส่วนแปดเท่ากับเศษสิบเอ็ดส่วนแปด แปดคูณเก้า เจ็ดคูณสิบเอ็ด แปดคูณเก้าเท่ากับเจ็ดสิบสอง เจ็ดคูณสิบเอ็ดเท่ากับเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบสองน้อยกว่าเจ็ดสิบเจ็ด ดังนั้น เศษเก้าส่วนเจ็ดน้อยกว่าจำนวนหนึ่งเศษสามส่วนแปด ตอบ เศษเก้าส่วนเจ็ดน้อยกว่าจำนวนหนึ่งเศษสามส่วนแปด ข้อที่ห้าจงเปรียบเทียบเศษส่วนจำนวนสี่เศษห้าส่วนเก้ากับจำนวนสี่เศษสามส่วนสิบ วิธีคูณไขว้ จำนวนสี่เศษห้าส่วนเก้ากับจำนวนสี่เศษสามส่วนสิบจำนวนสี่มีค่าเท่ากัน ให้นำเศษส่วนมาเปรียบเทียบกัน สิบคูณห้า เก้าคูณสาม สิบคูณห้าเท่ากับห้าสิบ เก้าคูณสามเท่ากับยี่สิบเจ็ด ห้าสิบมากกว่ายี่สิบเจ็ด จะได้เศษห้าส่วนเก้ามากกว่าเศษสามส่วนสิบ ดังนั้นจำนวนสี่เศษห้าส่วนเก้ามากกว่าจำนวนสี่เศษสามส่วนสิบ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามครับ